น้องบิวเหยียบหน่อยน้องเบลเห็นยังน้องมินเห็นยัง
ยังไม่เห็นเลย
ยังไม่เห็นอีกเอ้า อ่ะน้องบิวมาดิน้องบิวมานั่งกับพี่ก้อยเอออ่ะเห็นยัง
โหน้องมิ้วมานั่งกับพี่ก้อย
เออ
กล้าเรียกตัวเองเนาะ เอาเต้นมาทางนี้ลูกมาทางนี้อย่าไปหมุนอย่าไปหมุนเต้นดีๆมันจะเวียนหัวเต้นดีๆไม่ต้อง
เมื่อวานอิจฉาไงทิ้งส่งน้ำเน่าตกโต๊ะเมื่อกี้
กลัวจะแพ้ใช่ไหม อันนั้นอัน
กิ้งหล่นหล่นเลย
เต้นเต้นเต้น
แล้วลุงหันหน้าไปทางนู้นไอเบล
พี่นิดเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย
เสร็จก็ได้วะ
เกะกะ
ถ้าหมาใส่กัน
ด้วยไง
ยายยายมันหยิบออกมา
เต้นเต้น
ทำไมอ่ะป้านิดยืนเต้นด้วยไม่ได้เหรอ
Dancing dancing dancing
เอาเอา
ไอเต้นท่าละห้าบาทโอ๊ยตัวเองได้เป็นคนเปิด ท่าพื้น
จะกลับบ้านยัง
อ้าวมองไม่เห็น
อ่าน้องเบลน้องเบลพี่มินมองไม่เห็น
เอามาไม่เห็นเลยนะเบลนะ
อ่ะน้องเบลเต้นตรงนี้น้องเบลเต้นตรงนี้
เขารู้ไหมล่ะมือยีโด
โมลี่ Let It Go Let It Go อ่ะเพลงเอาโฟเพลงต่อไปเปิด Let It Go ให้น้องเฟซหน่อยนะ
พอมีเดินสกายเป็นวริโก หายแก่ เอาอะไรเนี่ยเบ
น้องโฟเดี๋ยวเปิด Let It Go ให้น้องเฟซหน่อย
ลูกสาว
นั่งอย่าไปหมุนดิเดี๋ยวล้มลูกมันเวียนหัวเดี๋ยวจะล้ม
สั่งไหม
อ่ะเต้นดีๆไม่ผ่านการเต้นดีๆอ่ะพี่เปียวพี่เปียวพี่เปียวเต้นตรงนี้ลูก
โอ้
พี่ปิวเต้นตรงนี้มาเต้นกับยายแขกนี่ตรงนี้เลยพี่ปิวอ่ะ ไปเลยบัตรสองพันขึ้นบนโต๊ะเลย เออยืนเต้นกับพี่เกดนี่เออเออ
เดี๋ยวขอขอโทษ นะ แฟนนะ อุ้ยใครชนวะ นะนะ รู้ไหมล่ะไม่ใช่ไหมคะ จะมาแล้วจะเป็นแฟนรู้ไหมล่ะไม่ใช่ไหมคะสาวหัวหัวแค่ สถานที่ ข้างหลังไม่มีเหรอ ไป
แล้วถ่ายลูกชายใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้ลูกชายหรือลูกสาว
นี่นางไม่สนใจนะนางขอพื้นที่ข้างหลัง นางไม่อยากยืนนางอยากเต้น เปิดผับเด็ก
ไม่ใช่ไหมคะ ป้าต้องขยาย แต่มันก็จะเป็นแฟน ดูไม่แต่ไม่ใช่ไหมคะจากหัวได้สถานะแฟนของเธอพี่ดาวจะไปไปเธอ ทำเหมือนเมื่อนดาวจะกันเราต้องเราไทย ใจใจ เออไม่เหมือนเนาะ โอ้โห
แต่ตังกลับบ้านเถอะ
เร็วเราไป
กลับบ้านเถอะ แล้วทำไมไม่เต้นกับเขาอะ
เด็กบ้านบ้านไหนมีไหมคะ
เขาเต้นกันอยู่นี่
มาจะมาจะเป็นแฟน
พี่พิมเต้นแล้วนะพี่พิมเต้นแล้ว
เขาหัวใจไม่ใช่นะแฟนของเธอ
มันเมาปะเนี่ย
ใช่ไหมคะ
เมาอะไร เมาข้าวเหนียว
ว่ามันโดนต่อยได้
เต้นกันอยู่นู่น เต้นเลย
ไม่ใช่นะ
เต้นเต้นเต้น
เพื่อนเยอะนะ
ดูตังเต้นอ่ะเห็นไหมตังเต้นอ่ะ
จะเป็นแฟนไปแลกแก้ไม่ต้องเป็น
ยืนบนเต้นอ่ะลุกลุกยืน
นายชนะนาแฟนของเธอ
โอ้
อ่ะลุกขึ้นยืนเต้นนั่นน่ะตังมันเต้นน่ะ
ตกใจ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เพลงจบแล้วอ่ะ